กลับสู่เบรกที่ 4 ค่ะ กับรายการแชมป์จัดไปในเบรกเมื่อกี้เห็นไปแล้ว เทพแห่งชาเขียว บอกแล้วถ้าเกิดใครอยากไปทานฟรีๆนะคะ ติดตามชมทางอินสตาแกรมของวิวและของพี่แชมป์ให้ดีค่ะ นี่ค่ะตามด้านล่างแล้วก็มาร่วมสนุกโดยตอบคำถามที่ถูกก็รับไปเลยทานฟรีค่ะ
ติดตาม IG ไม่ต้องติดตามชมไม่ใช่ทีวี
ติดตามชมทางอินสตาแกรมทำไมเหรอ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาถีบผม ออกรายการ
ไกลแล้ว
หน้าตาจะเริ่มรุนแรงแล้วเดี๋ยวพาไปไอร์แลนด์นะ
ใช่ ไปเถอะ
คุณผู้ชมช่วงนี้คุณผู้ชมสำคัญมากครับเป็นช่วงไฮไลท์เป็นช่วงที่รายการแชมป์จัดไป ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆ
อืม
นะครับได้รับ เกียรติอันยิ่งใหญ่
ค่ะ
จากไมโลประเทศไทย
โอ้โห
ไปงานแถลงข่าวระดับโลกนะครับซึ่งไมโลเนี่ยก่อตั้งมา82
ชอบดื่มมาก
ปี
82 ปีแล้วเหรอคะ
ไม่เคย ครับไม่เคย
คุณตกใจ
จับมือกับทีมฟุตบอลแล้วมาจับมือกับสโมสรบาร์เซโลนาแว็บแรกก็มีคนถามว่า มันมองไม่ค่อยเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรเหมือนกัน
จะเข้ากันได้ยังไง เออ
แต่จริงๆแล้วมีที่น่าสนใจก็คือ ทั้งบาร์เซโลนาและทางไมโลเขาบอกว่าเด็กสำคัญแล้วกีฬาสำคัญที่สุด
อืม อ๋อ
Sport is a great teacher หรือว่ากีฬาคือคุณครูที่สุดยอด
อ๋อ ค่ะ
เพราะกีฬาสอนให้เรารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
รู้อภัย
รู้สามัคคี
ใช่
เรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง
อืม
เรียนรู้ที่จะเอาความผิดหวังในอดีตมาพัฒนามาเป็นบทเรียนสำหรับอนาคต
อนาคต อืม
คือมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะนะครับคือผมไปคุยกับทางด้านผู้บริหารของไมโล
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไมโลต้องการให้เด็กเนี่ย ได้ดื่มในสิ่งที่ดีที่สุด
ดีที่สุดอืม
ในราคาที่ reasonable หรือว่าเหมาะสมที่สุดส่วนบาร์เซโลนาก็บอกว่าให้ความสำคัญกับเด็กมากๆเพราะ
เพราะว่าการเป็นนักกีฬาต้องปั้นตั้งแต่เด็ก
อันนั้นเนี่ยมองแบบผิวเผิน
ๆอืม
มองแบบลึกๆเขาบอกเขาต้องการให้กีฬาเป็นคุณครูของชีวิต
อืม
บาร์เซโลนาเนี่ย สอนเด็กเตะฟุตบอลเป็นล้านๆคนที่ Academy หรือว่าศูนย์ฝึกมีเด็กเป็นพันๆคน แต่ปีปีหนึ่งจะมีเพียงแค่23คนเท่านั้นที่จะติดเป็นผู้เล่นตัวจริง เขาบอกนั่นแหละครับคือครู
อืม ค่ะ
ครูคือสอนเด็กๆว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถไปถึงจุดที่เขาฝันได้ แต่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยทำทุกวันให้เต็มที่ได้
อ๋อ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบาร์เซโลนาบอกผมนี่อึ้งเลย
ค่ะ
เขาบอกอย่าไปมองแค่ตัวเงิน ทุกคนจะมาบอกว่าโอ้โหนักบอลบาร์ซ่ารวยมากเขาบอกอันนั้นไม่ใช่จุดสำคัญเลยเพราะบาร์เซโลนาเนี่ย
ไม่ใช่ประเด็นอืม
เงินกับส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญกว่าคือการสร้างแรงบันดาลใจ สนามซ้อมบาร์เซโลนาไม่ให้มีรถสปอร์ต
ค่ะ
เวลาแต่งตัวคุณจะเห็นใช่เวลา
พี่ไปมาแล้วนี่
ไปถึงเขาจะแต่งตัวใส่เสื้อใส่ยีน ไม่แต่งตัวโอเวอร์ฉะนั้นบาร์เซโลนาบอกว่าเนี่ยเขาจะสอนเด็กพวกนี้ให้เห็นความสำคัญ ของสุขภาพที่ดีเขาพูดคำคมหนึ่งมาผมช็อกเลยเขาบอกคนบางคนน่ะจนจนสิ่งเดียวที่เขามีคือเงิน
อ๋อ
คือทุกคนคนออกมาจะบอกว่าอยากจะรวย แต่บาร์เซโลนาบอกว่า มันน่าเศร้านะหากคนคนหนึ่งสิ่งที่เขามีสิ่งเดียวคือเงิน เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าคือสุขภาพ
อืม สุขภาพ
เอาเงินมาให้ผมพันล้านนะแล้วให้ผมต้องอยู่กับสภาพ
เจ็บป่วย
ที่อาหารเป็นพิษแล้วต้องอาเจียนทุก3
โอ้ไม่ไม่เอา
ชั่วโมงเอามาล้านล้านก็ไม่เอา
อืม
ฉะนั้นบาร์เซโลนาบอกว่าคุณต้องเห็นความสำคัญของสิ่งที่คุณทำเห็นความสำคัญของสุขภาพ
ค่ะ อืม
เห็นความสำคัญในการให้โอกาส กับเด็กๆแล้วนี่คือปรัชญาที่เขาบอกว่าเฮ้ย
เด็ก
ทั้งสองแบรนด์เขามีเหมือนกัน
ๆอ๋อเลยมาจับมือร่วมกัน
และมาจับมือฉะนั้นคุณผู้ชมผมจะพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศในการแถลงข่าวเป็นอย่างไรสำหรับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จสุดๆต้องฟัง
อืม
เพราะมันเป็นการร่วมมือกันเป็นทีม และคำว่าทีมมันเป็นตัวย่อของคำว่าอะไร จัดไป นี่คืองานแห่งปีกับงานแถลงข่าวการจับมือเป็นพันธมิตรกันระหว่างแบรนด์ระดับโลกไมโลกับ FC Barcelona ซึ่งงานนี้จัดขึ้นในประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีโซนสีเขียวสวยที่สุดสิงคโปร์ครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะแล้วล่ะครับสำหรับทีมที่เล่นบอลขั้นเทพบนผืนหญ้าอย่าง FC Barcelona ซึ่งการจับมือกับทีมฟุตบอลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 82 ปีของไมโลนี้ จะจัดไปเพิ่มโอกาสให้เด็กเข้าถึงกีฬาได้มากขึ้น เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงอยากให้เด็กๆ เล่นกีฬา ก็เพราะนอกจากกีฬาจะทำให้น้องๆ healthy แข็งแรงขึ้น กีฬายังเป็นครูที่สุดยอด เพราะจะสอนให้เด็กๆ รู้แพ้รู้ชนะและที่สำคัญที่สุดครับ ช่วยสร้างความสามัคคี ซึ่งความเชื่อของไมโลนี้ตรงกับปรัชญาในการสร้างทีมของบาร์เซโลนาทั้งสองเชื่อว่าเด็กคืออนาคต เด็กจะได้ดี ต้องมีกีฬาในหัวใจ จัดไป ซึ่งการจับมือในครั้งนี้จะจัดไปเพิ่มโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้จากการเล่นกีฬามากขึ้น หากถามว่าทำไมเราถึงอยากให้เด็กๆเล่นกีฬา ก็เพราะกีฬาคือครูที่สุดยอด กีฬาจะสอนให้เด็กๆรู้แพ้รู้ชนะ และที่สำคัญที่สุดช่วยสร้างความสามัคคี ซึ่งความเชื่อนี้ตรงกับปรัชญาในการสร้างทีมของบาร์เซโลนาและไมโลที่เชื่อว่าเด็กคืออนาคต เด็กจะได้ดีต้องมีกีฬาในหัวใจ ซึ่งทางผู้บริหารของบาร์ซ่าก็บอกว่าที่บาร์ซ่าเราสอนเด็กๆเสมอว่าชนะเนี่ยสำคัญ แต่สำคัญกว่าคือชนะอย่างไร ต้องชนะอย่างสวยงามและขาวสะอาด ผมเห็นด้วยกับคำคมของไมโลที่ว่ากีฬาคือครูที่สุดยอด เพราะกีฬาสอนให้เรารู้จักรับมือกับปัญหาชีวิต ที่บาร์ซ่าเราสอนเด็กเป็นล้านล้านคน ศูนย์ฝึกเราเนี่ยปั้นเด็กเป็นพันๆ แต่สุดท้ายแล้วจะมีนักบอลเพียง 23 คนที่สามารถผ่านเข้ามาติดทีมชุดใหญ่ได้ นี่แหละ กีฬาสอนให้เราอยู่ในโลกของความจริง ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นสตาร์ได้ แต่ทุกคนสามารถที่จะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงได้ แม้แต่พวกซุปตาร์เองก็เถอะ แม้จะเก่งดังรวยแค่ไหน สักวันคุณก็ต้องแก่ ต้องเจอน้องๆรุ่นใหม่ที่เด็กกว่าเก่งกว่า กีฬาจะสอนให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะไม่มีใครเก่งเด่นดังได้ตลอดหรอก ชีวิตมีขึ้นมีลงแต่ตราบใดที่มีลมหายใจก็ต้องเดินหน้าต่อไป หลังจากเลิกเล่นฟุตบอลก็อาจจะเป็นโค้ชหรืออะไรก็แล้วแต่ กีฬาสอนให้เราสุขกับปัจจุบันและวางแผนสำหรับอนาคต และสำคัญสุดนะ ขอร้องเลย อย่าดูแค่เรื่องเงิน อย่าซูฮกคนเพียงเพราะเขารวย คนชอบดูนักบอลบาร์ซ่าแล้วก็บอกคนนี้รวยอย่างนั้นอย่างโง้นอย่างนี้ ผมชอบคำคมหนึ่งนะ ที่บอกว่า some people are so poor all they have is money คนบางคนจนจน น่าสงสาร เพราะสิ่งเดียวที่เขามีคือเงิน จนเพราะมีสิ่งเดียวคือเงิน อย่าขำไปนะครับ เพราะวันนี้สังคมเราเทความสำคัญให้เงินมากเกินไป จนลืมดูแลตัวเอง ต่อให้มีเงินพันล้านหมื่นล้าน แต่ถ้าไม่สบาย มันก็ไร้ค่า ไมโลและ FC บาร์เซโลนาก็จึงได้จัดไป จับมือการเป็นพันธมิตรส่งเสริมให้เด็กมีความแข็งแรงผ่านการออกกำลังกาย และได้รับสารอาหารที่เหมาะสม เพื่อให้เด็กๆได้ก้าวสู่ความเป็นแชมเปี้ยนส์ในทุกๆวัน หลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงไฮไลท์นะครับ เล่นบอลสไตล์บาร์ซ่าทิกิทาก้าซึ่งงานนี้โอ้โหนี่ครับ เอริกอาบิดาวซึ่งเป็นกองหลังชาวฝรั่งเศสที่เคยเล่นให้บาร์ซ่า 6 ปี พาทีมคว้าแชมป์ 15 แชมป์เขาเป็นบุคคลที่เคยต่อสู้กับโรคร้าย เคยป่วยนะครับ มีเนื้องอกที่ตับต้องเข้ารับการรักษา และเกือบ1 ปีต่อมาเขาก็ได้กลับมาเล่นบอลอาชีพ และบอลอาชีพอีก 2 ปีก่อนจะแขวนสตั๊ดอาบิดามาสอนน้องๆครับให้รู้จักคำว่าทิกิทาก้าซึ่งคำคำนี้หมายถึงการให้ความสำคัญกับ basic การส่งบอลและความสามัคคี คนส่วนใหญ่เนี่ยมักใช้ความสำคัญกับการยิงหรือว่าเลี้ยงบอลนะครับเพื่อต้องการแบบแค่จะโชว์แต่คติของบาร์ซ่าก็คือการใส่ใจกับการส่งบอลเพราะไม่ว่าคุณจะวิ่งเร็วแค่ไหนบอลก็วิ่งเร็วกว่าคุณ ด้วยปรัชญาการเล่นเป็นทีม TEAM Together everyone achieves more สามัคคีเมื่อไหร่ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนี่ครับทุกการจ่ายบอลต้องใส่ใจในคุณภาพ ไม่ส่งเบาหรือว่าแรงเกินไปส่งให้เพื่อนต้องเล่นต่อได้เลย นี่แหละครับการผนึกกำลังของสององค์กรที่ให้ความสำคัญกับเด็กให้ความสำคัญในการปั้นให้เด็กโตขึ้นมาอย่างเก่งและฉลาดทั้งในเกมกีฬาและชีวิต จากการจับมือกันครั้งนี้เราอาจจะได้เห็นบาร์ซ่ามาในไทยหรือเอเชียมากขึ้นหรืออาจจะมีโอกาสเด็ดๆที่เด็กๆของไทยจะได้ไปฝึกซ้อมถึงที่แคมป์นูสนามเหย้าของบาร์เซโลนาติดตามให้ดีนะครับกินอย่างฉลาดเล่นอย่างฉลาดเก่งอย่างฉลาดคุณจะเป็นผู้ชนะแบบขาดขาดแน่นอน
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่สโมสรให้ความสำคัญกับเด็กๆ แล้วก็มาร่วมมือจับกัน
ครับ
แล้วก็สร้างแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้
ร่วมมือจับกัน จับมือร่วมกัน
จำมาร่วมกันตื่นเต้น
ไปอยู่ต่างประเทศเยอะขออภัยนะครับพอดีพิธีกรผมเนี่ยไปศึกษาที่อเมริกาค่อนชีวิต
ค่อนชีวิตและเหลืออีกค่อนชีวิตก็กลับมา
ก็เลย ไอริชอะไรอยู่นั่นนะฮะพูดภาษาอังกฤษอยู่นั่นแหละ
คิดถึงเขา
คิดถึงเขานะครับคิดถึงคุณผู้ชมทุกคนและช่วงหน้าสำคัญที่สุดผมไปสิงคโปร์ผมชอบมากในเรื่องของการให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้
ค่ะ อ่า
แล้วลงไปต้นไม้ใหญ่มาก ประเทศเขาเป็นประเทศเล็กๆแต่เขาบอกว่าสุขภาพสำคัญ ฉะนั้นเนี่ย
โอ้เขาต้องแบบใช้เวลาปลูกนานแน่เลยอะต้นไม้ต้นหนึ่งกว่าจะสร้าง
ผม มาเสียใจมากผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันที่สิงคโปร์เขามีแต่เอาต้นไม้มาปลูกโรงเรียนที่ผมเคยเรียน
อืม
ต้นไม้สนามทิ้งหมดสร้างตึก
แล้วออก อ๋อรองรับนักเรียนเยอะขึ้น
สิงคโปร์เข้าไปถึงขั้นไหนเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนมักจะบอกว่าสิงคโปร์เนี่ย มีสวนอยู่ในเมือง
อ่า
ทุกคนจะพูดคำนี้ สิงคโปร์บอกว่าเราต้องการที่จะ ก้าวข้ามไปอีก
อืม
เขาบอกว่ามีสวนในเมืองคือเมืองใหญ่กว่าสวนถูกไหม
ค่ะ
สิงคโปร์บอกว่า เราต้องการให้คนมีสุขภาพที่ดี
ที่ดีอ่า
เราจะสถาปนาตัวเอง เป็นเมืองในสวน
โอ้โห
จากสวนในเมืองเป็นเมืองในสวน
ในสวน
ว่าแล้วทุ่มเงิน 20,000 กว่าล้าน เนรมิต พื้นที่600กว่าไร่
600 กว่าไร่
สร้างสวนขึ้นมาสวนนี้ต่อปีใช้เงินประมาณเกือบ 2,000 ล้านบาทในการดูแลรักษา
ดูแล โอ
แต่
้
600กว่าไร่ผมไปเดินมาหมดแล้ว600กว่าไร่
เดินมาหมดแล้วด้วย
เดินมาหมดแล้วก็น้ำหนักลดไปหลายโลมันจะมีแค่5ไร่ ที่สวยที่สุด
ทีเด็ดเลย
ฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเดิน600กว่าไร่ ผมและทีมงานเดินมาหมดแล้ว
อืม
แต่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอัญมณีไปดูเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ใน600กว่าไร่ แค่5ไร่
อยากเห็นน่ะสวยไหมคะเกริ่น
แต่เป็น 5ไร่ที่เดินเข้าไปก้าวแรก โอ้โห
สูง
ว้าว
ใช่ไหมสวย
ว้าว
อยากไปบ้างนะเนี่ย
คุณผู้ชม ถ้าอยากไปนะฮะพกพาสปอร์ตกับกระเป๋าเดินทางแล้วมานั่งหน้าจอ
ดู อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้า เราจะเดินทางไปด้วยกัน
ค่ะ
เราจะหลุดออกไปจากโลกใบนี้เราจะบินขึ้นไปบนเมฆ
อืม
เราจะไปเดินกันบนเมฆ
โอ้โห
เราจะไปเดินกันบนสวรรค์บนเนื้อที่5ไร่ที่สวยที่สุดจาก600กว่าไร่ ช่วงหน้าแชมป์จัดไป
จัดไป